อยากได้ผู้ว่าที่เข้าถึงประชาชนแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพอะค่ะ
เอออยากได้คนที่ซื่อสัตย์ค่ะ เพราะว่าซื่อสัตย์มันจะทำให้ทุกอย่าง ไปได้ดีขึ้นอืมอยากให้เขาเป็นตัวอย่างให้เด็กได้ดู ว่าโตขึ้นไปเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การค้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าที่เขาให้หยุดวันจันทร์ก็ขอให้เขาขายไปเถอะเพราะคนทำมาหากินมันเยอะ วันจันทร์ก็ให้ขายไปอย่างเงี้ยนะแล้วเศรษฐกิจรถติดอย่างเงี้ยก็ นะแก้ปัญหา